มีเครื่องนุ่งห่มสีเหลืองให้รู้ว่านี่คือพระ แต่มานั่งวิจารณ์คนอื่น โดยไร้ซึ่งเหตุและผลและเหตุและปัจจัยใดๆที่มันจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นเลย ท่านทำไปเพื่ออะไรคะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ด้วยความไม่ค่อยจะเคารพสักเท่าไหร่ของพระมหาอุเทน ที่ออกมาตำหนิติติงพระอาจารย์เบียร์ไม่ใช่สิอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะ บอกว่าหยาบช้าสามานอ้างพระพุทธเจ้าเป็นหลักผิดคำสอนต่างๆนานาเป็นกิริยาที่ไม่สามารถจะทำได้ และอาจารย์เบียร์เพิ่งตื่นธรรมเป็นเด็กเมื่อวันซืน และสแลนเจนมาคำว่าสแลนเจนที่ฉันพูดเอง มาสอนธรรมะคนอื่น ท่านบอกว่าท่านรู้ดีกว่าใคร หรือเปล่า และไปโพสต์แขวน ไทยนิว ว่าส่งเสริมอาจารย์เบียร์เป็นเหมือนการยุยงให้ คนทะเลาะกัน เพราะคิดต่างกัน โธ่ แม่เจ้า อกแม่ค้าเครื่องแกงตลาดนัดจะแตกเป็นเสียงเสียงแล้วพระคุณเจ้า ดิฉันฟังพระอาจารย์อุเทน ให้ทำ ทำไมดิฉันถึงรู้สึกเจ็บตับขมับแตกกับเรื่องแหกๆของศาสนาพุทธเยี่ยงนี้เจ้าคะ เมื่อก่อน ท่านไปอยู่ไหนมา ท่านบวชกี่พรรษาแล้วเจ้าคะ ทำไมที่ท่านรู้หลักของพระพุทธเจ้าอย่างดีท่านเป็นไม่ใช่เด็กเมื่อวันซืนท่านเป็นพระเฒ่าชะเล แก่ชราท่านถึงไม่นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ ให้กับพุทธศาสนิกชนอย่างดิฉันและคนอื่นๆได้สดับตรับฟังแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เล่าเจ้าคะ แต่พออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาปากระโถนดึงสติกระตุกสติดิฉันขึ้นมา ทำไมดิฉันถึง ตื่นขึ้นมาทันทีเลยเจ้าคะท่าน คืออย่างนี้นะคะท่านดิฉันจะบอกว่าดิฉันแยกแยะได้เลยค่ะ ดิฉันยังมีติ่งสามัญสำนึกได้เลยเจ้าค่ะว่า ที่อาจารย์เบียร์ สอนแบบนั้น ดิฉันไม่ได้ดูที่ตัวผู้พูดเลยนะเจ้าค่ะ ว่าอาจารย์เบียร์จะพูดมึงมาผ่าโวยอย่างไรเจ้าคะนะอย่างไรนะเจ้าคะ ดิฉันดูถึงเจตนาสัมผัสได้ ถึงพระธรรมคำสอนที่ดิฉันดึงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยเจ้าค่ะ เห็นไหมคะดิฉันพูดเพราะมากเลยเนี่ยค่ะพูดเพราะกับพระอาจารย์อุเทนแต่คนอื่นก็ต้องสามัญสำนึกของเขา สามารถที่จะรู้ได้ว่าดิฉันกระแทกแดกดัน ดิฉันประชดประชันท่าน เข้าใจไหมคะ สิ่งที่ดิฉันพูดไพเราะเพราะพลิ้งจีบปากจีบคออย่างกระนั้นหรือเนี่ยที่พูดมาสองสามนาทีหีบปากพูดอยู่ตรงนี้นะเจ้าคะ พูดเพราะมากเสียงเนิบมากช้ามาก คนมาดูดิฉัน หรือฟังมาจากดาวอังคารก็รู้ว่าดิฉันพูดกระแทกแดกดันส่อเสียด ประชดประชันนั่นคือเจตนาหลัก แต่ที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมพูด มึงอย่าไปไหว้พวกนั้นนะ เสาไฟฟ้าจะอยู่หน้าบ้านจะมีอะไรนอกจากมึงมีไฟฟ้าใช้ จุดประสงค์หลักคือท่านบอกว่าอย่าไปงมงายอย่าไปโง่ดักดานกับความเชื่อที่มันสืบทอดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับชีวิตของเราเลย ดิฉันคิดว่าคนที่เขาฟังอาจารย์อยู่ตามอยู่ สามสี่ ล้านคนแล้วก็ฟังทุกวันเนี่ย เขาแยกแยะได้ค่ะท่าน ส่วนท่านมาอัดคลิปตำหนิฆราวาส และไปแขวนไทยนิวโพสต์บอกว่าไทยนิวเป็นสื่อต้องการขายข่าว จัดรายการหรือส่งเสริมออกคลิปต่างๆเพื่อให้คนทะเลาะกันเพื่อให้คนตีกัน ท่านบวชมากี่พรรษา ท่านคิดได้เท่านี้จริงๆหรือคะ ดิฉันไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านไปมากกว่านี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การที่ท่านออกมาพูดแบบนี้ดิฉันคิดว่า ท่านต้องการที่จะให้คนอื่นวิจารณ์ท่านเพื่อที่จะให้แสงออกมาส่องถึงท่าน ด้วยจุดประสงค์อะไรดิฉันไม่ทราบได้แต่มันไม่เป็นการดีกับตัวท่านเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ ท่านคือพระ หน้าที่ของพระคืออะไร ตัวท่านยังไม่รู้เลย ท่านวางเฉยไม่ได้เลยเหรอคะ วางอุเบกขาไม่ได้เหรอคะดิฉันเนี่ย เป็นมนุษย์มีกิเลสมีตัณหา ถือได้แค่ศีลห้าเท่านั้นครบบ้างไม่ครบบ้างขึ้นอยู่กับสันดานแต่ละวันของดิฉันยังพอเข้าใจได้ แต่ท่านโกนหัวโกนคิ้ว
มีเครื่องนุ่งห่มสีเหลืองให้รู้ว่านี่คือพระ แต่มานั่งวิจารณ์คนอื่น โดยไร้ซึ่งเหตุและผลและเหตุและปัจจัยใดๆที่มันจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นเลย ท่านทำไปเพื่ออะไรคะ ท่านพระมหาอุเทน คำว่าพระมหานี่ไม่ทราบว่าได้มาแต่ใดหยิบฉลากได้หรือว่าไปสอยกาชาดอะนะคะดิฉันไม่อาจก้าวล่วง อันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นและเป็นการตั้งคำถามว่าท่านไปสอยกาชาดมาได้ หรือไปหยิบฉลากมาได้เลยเป็นพระมหา แต่การที่เป็นพระมหาท่านควรจะวางเฉยวางให้ลงปลงให้เป็นเย็นให้ได้มากกว่านี้ อย่าให้ฆราวาส ที่เป็นแม่ค้าขายเครื่องแกงตามตลาดนัดไปวันๆอย่างดิฉันต้องออกมาวิจารณ์ท่านที่เป็นพระสงฆ์ เลยนะคะ ทำไปทำไมดิฉันไม่ทราบได้ แต่ที่ดิฉัน บอกถึงท่าน ดิฉันดึงสติท่านค่ะ จากใจแม่ค้าเครื่องแกงตลาดนัด สาวใต้ป้ายพัทลุง ไม่ได้คลั่งไคล้เคซี่อาจารย์เบียร์มากมายแต่อย่างใด ยืนยันและนอนยันนะคะ ไม่เคยซื้อเสื้อไม่เคยซื้อน้ำพริกอะไรของอาจารย์เบียร์ค่ะ และไม่ได้คิดจะซื้ออะไรเพราะว่าเก็บตังไว้ผ่อนบ้าน แต่สนับสนุนคำสอนและดึงมาใช้ส่วนตัวแล้วได้ผล นะคะ โดยออกมาแสดงความคิดเห็นเยี่ยงนี้ เข้าใจตรงกันนะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งนาง เครื่องแกงคุณนายทองคำพัทลุงค่ะแต่ปัจจุบันอยู่หาดใหญ่นะ สาธุ